มันยอมบอกรายชื่อพวกกบฏหรือยัง
ยังครับ
ถ้าเบื้องบนรู้ข่าวต้องไม่พอใจแน่จริงๆไอ้นี่มันสมควรตาย
โทษของมันถึงประหารได้เลยนะครับ
แต่เรายังประหารมันไม่ได้เพราะมันยังมีข้อมูลสำคัญที่เบื้องบนต้องการ
เราควรส่งมันไปที่เกาะลืม ผมเชื่อว่าที่นั่นจะทำให้มันคายทุกอย่างออกมา ว่าไงผู้กอง สัตว์ มึงฆ่าลูกกู กูแค่อยากก้าวหน้า นี่ไง วันของกู
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง